กินข้าวนำกัน
เบิ่งจำหันได้สิยกใส่ให้
บ่ป้าผักจัด
เอาปิ้งตับเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่
ปรุงลงก่อน เอา
ปิ้งตับ
กิน เอาต้มปลาก็บ่ได้อุ่นเลย
เอาสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มากินข้าวเช้านำกัน ปิ้งตับงัวพ่อแม่พี่น้อง
ตับตับตับ
ตับงัวตับงัว
กินเถอะ
อืมสวยเลยสิบโมงสิบสองนะ
สิบโมงสิบสองนาที
อืม
เป็นจะได้หน้าตากู โอเคอยู่บ่
อืมสวย
ดอกไม้นี่สิบ่มีหยังเบิดแต่ปีนี้มันคือ
แซ่บๆพ่อแม่พี่น้องอืม
แซ่บบ่ตับนี่สบายดีสวัสดีพี่น้อง มามามากินข้าวนำกัน ปิ้งตับงัวตับหวานพี่น้องแซ่บๆแจ่วซีฟู้ดเฮ็ดเองนะพี่น้องตำเองเฮ็ดเองนี่แซ่บอยู่กินกับข้าวเจ้าวันอาทิตย์นี้ต้องกินข้าวเจ้า
ทำเองกินเอง
เฮ็ดเองทำเองเบิด
แซ่บพ่อแม่พี่น้อง
อีดามาบ้านมันก็อยากกินอยู่นะบ่บ่รู้ว่ามีตับย่านแจ่วก็ได้เผ็ดโพดเนาะ
อืม
ย่านพริกได้เลย
อืม
อืมได้การ เอ็นมันพี่น้อง หัวขนตับเนาะ
อืม บนบีมันจับ
หลายๆซื้อสามดอนซื้ออยู่นี่บ่ได้สามดอนบ่ได้ได้ วันนี้เขาจะเฮ็ดเป็นแตะเนาะ
อืม
สามเปียงบ่คือสามเปียงเนาะ
อืม
สองตัว อากาศดีดีพี่น้อง ข้างนอก
ผัดกุ้งก็แซ่บ
พี่นี่ ปีนี้พี่น้องจันบ่ได้กินหมากไม้อยู่ เขาบ่เห็นดอกไม้ออกเนาะ
เอาเหรอ
ยังบ่มีแอปเปิลยังบ่มีพีชอยู่เป็น คือว่าอัน มันหนาวตลอดมันหนาวโพดบ่ไหน ปีกายมีหลาย ปีนี้บ่มี
ต้นนี้บานหักบุร่นได้
อยากแต่มันบ่ทันนั่นน่ะ มันบานหลาย ดอกมันช้ำๆใบจำดอก อันใบดอกมันช้ำๆบ่เปะบ่จับล่ะ
อืมครับ
เอาเลยเอาเบิดต้มปลากันเด้อพี่น้องเอาอีกเด้อ ต้มปลานี่บ่ได้แล้วนะ
สวย
เอาสิจับอันนี้ มันร้อน มากิน กินเบิดเบิด
กุ้งกินทั้งเปลือกเลยนะข้างนอกขี้ข้านแกะพ่อแม่พี่น้อง แกะมันแกะยากมันติด
มันสิปวดมัน เออค่อยมากินต้ม ต้มป่นต้มปลาย
อืมแดดงามขนาดนี้มาไปเนาะ
แล้วก็จะว่าอะไรยังก็แกะก็แกะอยู่ ตักต้มเด้อพี่น้อง ตักต้มปลา
ต้มปูต้มปลา
เพราะว่ามันกินนะต้ม มาอีกเด้ถ้วยหนึ่ง ต้มค่ะต้ม ต้มเด้อจ้า
พวกขาดเลือดให้กินตับเด้อพ่อแม่พี่น้องตับงัวตับหมูตับไก่กินได้พ่อแม่พี่น้องพวกเลือด พวกขาดเลือดอ่ะนะเพราะมันเพิ่มเลือด
เลือดจาง
เพราะว่าด็อกเตอร์เพิ่นบอก
ผู้ขานี่ขาดเลือดเลือดเลือดน้อย บ่ถึงกับบ่ขาดดอกพี่น้อง เนาะ
อืม
บัดได้ก็หลายอยู่
เลือดหน่อยอันละเพิ่นว่าเลือดจางว่าซั่นซะ
แซ่บพี่น้องกินยามใดก็แซ่บยามนั้น โอ้ แจ่วใส่ก่อนจักหน่อยใส่หลายดอกมันเผ็ด บักพริกมันหลายกา น้ำต้มใส่จานข้าวกิน <laughs> เพราะว่ามักกินเด้ พอยพีมันพอยวี แนววีมัน กินแนววีมันก่อน
ติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปกินข้าวแล้วก็สิไปหาย่างเลาะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ถ่ายหยังก็ตามเนาะไปฮอดซะก่อนให้ติดตามเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง มันสิมีหยัง
อยู่ในนี่บ่มีบ่อนถ่ายหลายดอกพี่น้องเพราะว่าอัน เมืองนอกนี่ บ่อนเขาห้ามเขาบ่ให้ถ่ายก็บ่กล้าถ่ายเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นของ ส่วนตัวเนาะ อยู่อเมริกาเนี่ยมันเป็นของส่วนตัวไผมัน ก็ถ่ายกินถ่ายอยากได้เฮือนชาติสะกอนส่วนหลาย
อืม
คันบอกว่าภาษาเฮามันผิดกฎหมายนะไปถ่ายอันบ่อนอื่นของคนอื่นน่ะผิดกฎหมายก็ระวังอยู่จังว่าบ่มีคลิปอันถ่ายบ่นั้นบ่นี้ให้เบิ่งหลายก็ได้มันเป็นบ้านคนบ่เป็นสวนคนบ่เฮาสิไปถ่ายบ่ได้เฮาบ่ได้นับรับอนุญาตเขาจากเขาเจ้าก็ก็จะบ่ให้ถ่ายเด้มันเป็นคันเว้าอยู่อเมริกา property ของคนอื่นเขาบ่ให้ถ่ายหมากไม้ก็คือกัน
อืม หมาเพิ่งปล่อยมา
แม่ตู้นติ
หมาดำ
คนอยู่ในอเมริกามันก็บ่ถ่ายก็บ่หลาย
สนาจักหน่อยก่อนยังไปเที่ยวมอเนาะมอใหญ่อยู่รัฐพยัด
กระดาษถ่ายได้ แต่ว่าคันมีเสียงเพลงก็ถ่ายบ่ได้
อืม
ผิดลิขสิทธิ์เขา
คือตลาดอยู่นานาเข้าไปมันจะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่แต่เขาเปิดเพลงบ่แม่พี่น้องเขาก็ถ่ายบ่ได้คือกัน
คือ เอ็ม ซี บอกว่าให้มาอัดเสียงเอาลงเสียงเอาแต่ผู้ขาเพิ่นบ่คักในใจว่า
ถ่ายออกตัวจริงโลดเนาะ
บ่คักแบบอันมาพากเอาหั้นน่ะบ่มักมันแบบนั้น
อืม
เอ็ม ซี ก็มิ่นเข้ามาบอกอยู่ว่าพากเสียงเอาก็ได้ ราคาเท่าใดเออสิเยียงให้เบิ่งอยู่สิผ่อนเสียงลงก็สิมาเยียงให้เบิ่งอยู่ราคามันเท่าใดไปสนาก่อนท่านที่แรกบ่ได้นะสิเบิ่งว่าราคาหยังเท่าใดเท่าใดคันถือว่าเป็นเงินไทยเงินลาวก็แสดงว่าหลายเติบอยู่พี่น้องได้แพงอยู่บ่แม่นบ่แพงแพงอยู่คันอยู่เมืองลาวนี่ก็กอดหนึ่งร้อยปลายแม่นบ่น้ำปลาน้ำปูนี่ร้อยปลาย
อืม
อยู่พี่มันก็ตีเป็นเงิน ตีเป็นเงินบาทนี่มันสองร้อยปลายพุ่นเด้อพี่น้องดอนหนึ่งกวดหนึ่งสี่ดอนในห้างพม่าสี่ดอนเก่าๆบ่เด้อสามดอนเก่าๆว่า
ห้าดอลมาแล้วกวดน้ำปลาแล้ว
อาหารเอเชียนี่แหละ
อืม
เฮาก็บ่ได้เบิ่งดอกบ่ได้ซื้อมากิน
น้ำปลากวดปลาหมึกกาปลาหมึก <laughs> กวดปลาหมึก <laughs>
น้ำปลากาปลาหมึก
อืม
น้ำปลา
ห้าดอลปลาย
น้ำปลาปลาหมึก
อืม กินอยู่บ้านเราก็หาซื้อยากแต่มันแพงพ่อแม่พี่น้อง
อยากกลับ
เพื่อจะหาเงินได้ร้อยหนึ่งสองร้อยบาทเนาะ
อืม
เพื่อจะได้ ซื้อขวดหนึ่งก็บ่แม่นซื้อ
อืมข้าวปากพี่น้อง
นะ
ขอโทษ มาตับมา น้ำปลาแพงอยู่มั้งเนาะ
น้ำปลาน้ำซอสน้ำซอสหอยกับแพงครับ ขวดหนึ่งห้าดอลปลายน้ำซอสหอยหอยสเตอร์
มีเอ็มซีมินเขามาบอกอยู่ว่าอยากให้ถ่ายของ ถ่ายของหยังอยู่ ยังบ่ได้ไปดอกพี่น้องนี่มาหากะมานี่
ตลาดอินนาโดนๆไปเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
มันไกลเป็นชั่วโมงปลายพุ่น
อืม
ขี่รถไป ชั่วโมงปลายพี่น้อง แล้วก็บ่ ก็บ่มีเวียกก็บ่ค่อยได้ไป เพราะว่าเป็นหยังจังว่าซั่น บ่มีเวลาแน่พี่น้องเอ้ย เพราะเฮ็ดงานอยู่ เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ ก็เลยบ่มีเวลาสิได้ไปแบบนั้น คันก่อนสิบ่มีเวลาก็บ้าน พักวันเดียวคือวันอาทิตย์เท่านั้น คันพักสองวันก็แปลว่า อั่น มีเวียกอยู่ในเรือนแหน่บัดนี้ ยากอยู่พี่น้องก็ว่าคนมีเวียกเฮ็ด นี่ก็ยากอยู่ไปถ่ายคลิปก็ยากอยู่ยากเฮ็ดอยากให้พี่น้องเบิ่ง อยากให้พี่น้องเห็นเนาะว่าเราเฮ็ดหยังอยู่เมืองนอก
อืม พอได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งพวกที่ไกลความเจริญบ่ พวกที่บ่เห็นเมืองนอกเมืองนาก็เบิ่งอยู่ในคลิปเด้อพ่อแม่พี่น้องติดตามเบิ่ง เฮาก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ไปหันมานี่ ไปไทยถ่ายเบิ่งร้านรถร้านล่างคือกัน ติดตามเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง พอได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งพอเป็นอาหารตาว่าซั่นซะ อืม รถอยู่เมืองนอกแล้วแต่ยี่ห้อมันคันแพงคันถูกรถมือหนึ่งมือสองรถมือหนึ่งก็สิแพงน้อยหนึ่งสี่ไปสี่สิบไปพันหมดแล้วสี่สิบบางเทื่อก็หกสิบปลายพันก็มีแล้วแต่
กลัว คันเป็นแสนก็ยังมี
ยี่ห้อมันอืม คันเป็นแสนสองแสนดอลลาร์ก็ยังมีได้พ่อแม่พี่น้อง
บ่กินดอก
อืม
ซื้อบ่ได้พี่น้องแพงมันแพงไปซื้อคันถูกแน่ขี้น่ะคันใหม่อยู่แต่ว่า
ซื้อแพงก็เสียดายเงินแม่นหยังซื้อรถซื้อรถอันบ่แพงก็โอเคซื้อรถแพงก็ขี่คือเก่า <laughs> ไปได้คือกัน
เอ้าคนมีเงินเขาบ่แคร์แล้วเราบ่มีเงินเราก็ซื้อๆรถใหม่อยู่แต่ว่าเอายี่ห้อบ่แพงได้คัน
สี่ห้าสิบพันมี
ห้า ห้าหกหมื่น
อืมก็แบรนด์นิวคือกันพ่อแม่พี่น้อง
ยี่ห้อมันแพง
รถแพงฮะรถเก๋งบ่อ๋อรถอัน บี เอ็ม ดับเบิลยู บ่นะ
คันเป็นเชฟเก่า
รถสปอร์ตรถน่ะแพงพวกรถวัยรุ่นเนาะ
ติดตามพี่น้องมาจากไหนติดตามไปเรื่อยๆสิได้เห็นหยังสิสิบ่สิได้บ่บ่ได้บอกดอกพี่น้องแต่ว่าแม่นเฮ็ดหยังลงไปก็ติดตามเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อขอฝากขอฟังแหน่เด้อสิม่วนหรือบ่ม่วนก็ติชมมาได้พี่น้องบอกผิดบอกพลาดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยข้าก็เรียนรู้
เอาก็จะให้พี่ให้น้องเห็นคือกันเนาะคือเพิ่นอยู่เมืองลาวเมืองไทยบ่อยู่ซะ
อยู่เมืองนอกก็ต่างรัฐเขาเจ้าก็อยากเบิ่ง
อืม อืมเพิ่นก็สิเห็นโอ้ร้านรถใหม่เป็นจังใดรถยุดเป็นจังใดนะรถมือหนึ่งมือสองเป็นจังใดสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อติดตามเบิ่งเด้อสิอธิบายให้ฟังราคาตัวใดเพราะว่ามันมันมีราคาบ่อนเขาติดนี่ได้เนาะเพราะเขาเซลแมนเขาติดขายใช้ผ้าประตูมันต้องแต่ละคันรถยุดนี่ราคาเท่าใด
โอ้กินข้าวมื้อนี้เป็นจั่งใดบุ
รถมือหนึ่งราคาเท่าใดแซ่บบ่ลูกบ่แซ่บ
อยาก แซ่บอยู่หักแต่ของบ่บ่บ่ดีในปากบ่ได้นะแนวมักก็คือว่าบ่ถูกปาก
อ่ะเป็นจังไดล่ะป้อนถึกอยู่บ่ <laughs>
ถูกอยู่ข้อยอั่นบ่สบายอารมณ์
เฒ่ามากเลยเจ็บออดๆแอดๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ว่าเพิ่นว่าโต
ก็กินของมักอยู่หั้นคือว่าจั่งใดบุปากจางๆ
เพิ่นกินบ่ถึกปากก็บ่อยากอีกละ
ว่าคืนนี้นอนเป็นไอว่าคืน กระตอกกระตอก มันจะลงมากินยากับไก่สิแจงนั่นเด้อบ่ลุก บ่อยากมีแฮงบ่อยาก สบายโตปานใด ว่าเมื่อคืนกัน
ว่าเท่าไหร่เลย สิบสิบแปดเลย <laughs> ว่าไปว่ามาลืมเลยนี่ ฮะผมขอบใจ
กินข้าวกับปลามีแต่กะ รักษาอย่างกลางเขาคออยู่ โอเคพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องเด้อความใดดีความใดบ่ดีก็มิ่นเข้ามาบอกได้เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดคลิปเฮ็ดจังไดดีบ่บ่ดีบ่ก็มิ่นมาบอกเนี่ยพี่น้องประจันบ่ฮู้ได้ค่ะพี่น้องบ่บอก
ติเตียนเข้ามาได้เนาะบ่ได้ว่าหยัง
อืมติเตียนมาได้
มัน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 เป็นความดีอะนะ
ดี เรียนรู้นำกันพี่น้อง
อืม
โอเคอยู่ดีมีแฮงให้โชคให้มาให้ดังด้วย บายดี